แบ่งเคิ่ง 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 เคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่ง นักดนตรีเคิ่งหนึ่ง อบต. เคิ่งหนึ่ง กรรมการเคิ่งหนึ่ง ไอ้ป๊อปเคิ่งหนึ่ง ข่อยเคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่ง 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 นุกเคิ่งหนึ่ง ปายเคิ่งหนึ่ง ไอ้แปงเคิ่งหนึ่ง
โอ้ย ซ้อมมาติ ซ้อมมาติ เอาอีกสักรอบได้ไหม เอาแบบเมื่อกี้ อยากฟังมาก อีกสักรอบ เอาแบบเมื่อกี้เลย
มันจะสลับตำแหน่งกัน
ที่ท่องมาแหละ อยากรู้ว่าเหมือนเดิมไหม เอาสิ หนึ่งรอบ
แบ่งเคิ่ง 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 แบ่งเคิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
มันบ่ถืกได้ขึ้นแล้ว ทีแรกก็เคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่ง อันนี้ขึ้นแบ่งเคิ่ง แบ่งเคิ่ง
เนี่ย ไม่ฟังมาจริงๆ มันแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก่อนห้ารอบ แล้วก็มาเคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่ง
อ๋อ แสดงว่าแบ่งครึ่งนี่ห้ารอบ แล้วก็มาเคิ่งหนึ่ง
แม่น
อีกรอบหลัง
แม่น
สักหนึ่งรอบ สักรอบ อ่ะ หนึ่งรอบอ่ะ
แต่มันก็จะลืมไปแล้วนะ เมื่อกี้มันทิ้งช่วงนานเกินไป เวลาเราร้องเพลง เราร้องได้ทีละรอบ เอาอีกบ่
อบต. ผู้ใหญ่บ้าน กรรมการ เอามาให้เบิด เอา อปพร เด้อ อย่าลืม อปพร อบต. ผู้ใหญ่บ้าน นายก อบต. กำนัน
ว่าไงป่า
โอ้ย 500 บาทคือแบ่งหลายแท้
เอา หนึ่ง สอง สาม
เวลามันบ่ได้ไหม
แบ่งเคิ่ง
บ่ได้ตัดเพลงบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัดเพลงยังเนี่ย
ฮะ ตัดเพลง เวลามันบ่ได้ มันเด็กเลยไหม บ่ได้ ฮะ
ไอ้ ว่ากัน ไป ไป เขาไม่ต้อง
เจ้าบ่ได้ผิดไหมบ่
เอาร้องเพลง ร้องเพลงเลย
โอ้
เขาอีตัดเพลงเขา
โอเค เพลงต่อไป ขยับจังหวะด้วยกันครับผม
ฮะ